เสียรามพี่ชายสีเบียคันนี้ดูดีแค่ถังน้ำมันนะถังเหล็ก
สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับพาพี่น้องมาดูอีซูเดก้า10 ล้อ อาจจะไม่ได้แต่งซิ่งแต่งสวยแต่แรงครับพี่น้องแรง ตัวนี้ แม่ ถือว่าจัดจ้านครับชัสซีใหญ่มากเครื่องใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่อง ตอนนี้เปิดหัวไว้แล้วครับ เปิดหัวไว้เต็มเลย โอ้นี่ ติ๊กเกอร์กี่ใบอยู่นี่ เอ้ยให้เพิ่นอันหนึงเลยนะ
โอ้บักแถบเขียวอยู่นู่นครับ
<laughs> โอ้ อันนี้คือยังว่าติดบ่
ยังไม่ติดครับ
ดีครับพี่น้อง สวดทรงองค์เอวเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องหน่อยว่า ตกลงแล้วโชเฟอร์เครื่องเท่าไหร่นะ
27นะครับ
27พี่น้องนะ27นี่เอ๊ะ โอ้
27คืออะไรไม่รู้ครับ
มันเป็นเครื่องรุ่นเก่าแล้วเนี่ย
เขาว่าเครื่องนอก
โอ้สวยครับพี่น้องเครื่องใหญ่มากเลย6 สูบ เขาเขียนว่าอะไรนี่
ให้มาส่งนี่ ไป รอบไปเลย เดี๋ยวพาไปกิน
เอ๊27น้องมีเทอร์โบครับมีเทอร์โบ รหัสเครื่อง
ก็ได้ทนอ่ะ
เดี๋ยว
เทอร์โบมันใหญ่
ขึ้นไปดูไม่ได้พี่น้อง
ไม่
นะครับนู่นรหัสเครื่องครับ
รู้เครื่องอะไรก็นี่ครับ
คนขับนี่ขับอย่างเดียวครับ
คนขับขับอย่างเดียวครับทั้ง
ขับอย่างเดียวแล้วก็เติมน้ำเช็คน้ำมันเครื่องอย่างเดียวโอ้เครื่องยังกิ๊กเลยครับนี่ ขึ้นไปดูไม่ได้พี่น้องรหัสเครื่องนะตัวนี้270ใครรู้บ้างครับ ว่ารหัสเครื่องอะไร มันมีอยู่ข้างบนอยู่เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อน
นี่แหละแค่นี้
โอ้ ขึ้นไม่ได้อะพี่น้องฝั่งนี้
ลูก
เฮ้ยต้องไทยดะขึ้นไปดูหน่อยดิ <laughs> เอาเจอน้องใหม่ขึ้นไปดูรหัสเครื่องให้หน่อย
ตรงไหนครับเสีย
นี่ฝามันอะฝาดำเนี่ยเดี๋ยวมัวแล้วเดี๋ยว
24บ่
เอานี่ตรง
ฝาดำใช่ไหมครับ
ตรงฝานั่นแหละเขาเขียนว่าอะไร เอามือเช็ดดิมัน ไม่มันจะบอกรหัสเครื่องอะ เห็นไหม
โอ้โลกหมดแล้วครับ
มีไหม มันเขียนว่าอะไร 6H 7H อะไรน่ะเขียนว่าอะไร
SD1TC
HD
มันโลกครับมันโลกมันไม่เห็นมันโลก
อ๋อมันลอก <laughs> เบิดแล้ว
ครับโลกหมดแล้วครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูตรงปั๊มพี่น้องนะ ปั๊มไม่รู้โอ้ปั๊มนี่ก็เขียนว่า ไม่เป็นไรท่านใดรู้ครับ ตัวนี้ เทอร์โบก็เบ็ดเสร็จที่27นะพี่น้องนะ มันน่าจะบล็อกเดียวกับนางฟ้าเลยนะ เครื่องบล็อกเดียวนางฟ้าแต่ว่าน่าจะใช่พี่น้องนะเครื่องนางฟ้า24แต่ว่าติดเทอร์โบเนาะ ติดเทอร์โบก็จะเพิ่มอีก30แรงม้านะครับ ก็จะเป็น27นี่ครับเทอร์โบ นะครับน่าจะตัวเดียวนางฟ้านะผมดูในเครื่อง แต่ว่ามีเทอร์โบก็จะ27เพิ่มมาอีก30แรงม้านี่ครับโอเค
มีคนมาส่ง
โอ้ยถังน้ำมันนี่ อย่างดีเลยพี่น้องนะ โอ้ชัสซีใหญ่มาก
200 ลิตรที่เติมน้ำมัน
ชัสซีใหญ่อ่ะ
ได้เป็นร้อย เติมร้อยเต็มถังคือ
เปิดดูนะพี่น้องดูเครื่องเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้เทเลอร์
ไปมา เติมน้ำมันหน่อย
JCM นะ JCM โอเคครับนี่ ดูเสร็จแล้วเนาะ นี่ OFXZ เขาเขียนว่าชัสซีนี่ FXZ 13NFY นะพี่น้องนะ
เป็นดอกนางฟ้า
เปรี้ยเลยครับนี่
เปลี่ยนหัวบ่ ยังสงสัย
โอเค ดูไปดูมาเนี่ยเครื่องนางฟ้าเลย อาจจะเปลี่ยนหัวเดก้าได้พี่น้องนะ อ่ะพามาดู เทเลอร์รุ่นปูหน่อย JCM ในตำนานนะครับโอ้นี่ก็ไม่ธรรมดา ใช้ขึ้น200โดยเฉพาะครับขึ้น วันโวกับ F6 อ้าวกินยังลำนี่กิน ฟาลันบ่ฟาลันบ่ <laughs> ฮะแม่นบ่
วันครับตาตะวัน
เออทานตะวันนึกว่าฟาลัน ฟาลันนี่แควฮักเบิดเด้ ตัวนี้210นะพี่น้องนะ โอ้ถ้าเอาหัวรอกมาใส่นี่เปรี้ยเลย นะครับสองเพลาแล้วก็ ใหญ่มาก ใช้ขึ้น F6 ครับนี่ ใช้ขึ้นคันนี้แหละ หมายถึงว่าขึ้นใกล้ๆนะครับย้ายใกล้ๆถ้าย้ายต่างจังหวัดก็จะใช้โรเบต นะ นี่ครับ จะสีโอเคเลย เดี๋ยวพาไปดูไอ้ เพลา ข้างล่างนะพี่น้องเนาะ เพลาล่างหน่อย ว่าใหญ่ขนาดไหน
ยุบเป็นนับคนไปไปหก มันคือโดนกูแต่จุดนั่นดิ
นี่ครับ โอ้ซูโม่
เดี๋ยว มีกัน
เครื่องนี้ไปลองดูว่าเปิด210นั่นโอ้ดูชัสซีดิ ใหญ่มากครับป๊าด ใหญ่กว่าพี่หลง อีสุสมัยก่อนถ้าเป็นร็อกกี้ JCM ก็จะใหญ่นะน้องนะ นี่ครับโอ้เหล็กนี่เหล็กก็จะ สอด ทีมากครับพี่น้องนะใส่ทีมากเลย นี่ดูช่วงล่างอุ้ย
มันบอลแบบนี้นะ
เพลาล่างนี่เพลาขับ โอ้ชอบครับนี่ ก็ อาจจะอายุเยอะพี่น้องนะอายุเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ ใช้ได้เหมือนกัน
รังนี้
นี่ครับญี่ปุ่นเห็นโอ้ กูดฝรั่งเห็นไมค์กอดเลยพี่น้องอ่ะ ก็วิดีโอชุดนี้ จบแค่7 นาทีนะครับ Sumitomo แล้วก็ DECA นะครับ3 คันเลย วันอาทิตย์ รอ หัวหน้าสั่งงานมาครับอ้าว
รังเกินไหม
ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีคร
ว่าไม่ได้เดี๋ยวก็ดึงไหัลออกดึงไหลเข้ามา
บ